เอาละครับทุกคน สวัสดีทุกคนแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Random Build รายวันกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มาสุ่มวงล้อกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าเราจะได้ไปปั้นตัวอะไรในเกมนะครับ และวันนี้เราได้ปั้น ruanmei ruanmei อีกแล้ววันนี้ruanmeiเยอะจัง โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มเข้าเกมกันเลยดีกว่า เห็นไหมผมยังไม่ได้เข้าเกมเลยเราเลยปั้นruanmeiบ่อยมากเลยนะทุกคนจริงๆนะ3แล้วปะ เราทำไปเราจะน่าจะเป็นตอนที่3ของruanmeiละruanmeiมาเยอะเว้ย สงสัยยากเก่ง ก็ตอนผมเล่นผมก็ไม่ได้ปั้นสุดผม ปั้นไว้กลางๆเนาะ คือตอนนั้นผมยังมาปั้นตัวพวกนี้ผมแบบเล่นไม่เป็นหรือผมยังแบบ เล่นไม่ค่อยเป็นเล่นไม่ค่อยช่ำมาปั้นเล่นแบบเล่นผ่านคอนเทนต์นู้นผมก็พอใจแล้วที่ผมต้องการเนาะ ผมจะไปทุ่มเวลาตัวมากกว่าเดี๋ยวนี้มันว่างผมก็เลยมานั่งปั้นพวกนี้เล่น เข้าเกมเลยครับ นี่ทุกคนจะเห็นว่าผมแม่งยังไม่เข้าเกม เพนาคอนนี่โรคความจริงเรียบร้อย <laughs> รายเดือนใกล้หมดเลยเดี๋ยวต้องไปเติมรายเดือนเพิ่ม โอเค ก็วันนี้เราไปฟาร์มruanmeiใช่ไหมครับruanmeiเปลี่ยนหน่อย โอเคเปลี่ยน ผมจะฟาร์มเซตนี้ต่อเนาะ ผมจะฟาร์มอันนี้ ตัว Watchmaker ใช่ไหมใช่ โอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนฟาร์มเสร็จครับทุกคนเจอกันครับ
死よ。
แล้วทุกคนฟาร์มเสร็จแล้วจากที่เห็นเมื่อกี้ Watchmaker ออกน้อยมากครับ ก็หวังว่าไอ้ชิ้นที่มันออกจะเป็นชิ้นที่เราได้แก้นะครับ แต่โอ้ โอ้โห โอ้อัตราสถานะเอามาทำอะไรเอามาทำเฮียอะไร โอ้ย defense โอเค โอเคเกมทำกูอย่างงี้วันหนึ่งจะเลิกเล่นมึง พูดไปแล้วถ้ากูทำไม่ได้ แม่ง โอเคทุกคนก็วันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ